สวัสดีครับ มาพบกับเซลแม็กอีกแล้วนะครับ สิ้นสุดการรอคอยนะครับ วันนี้ถึงเวลาที่ลูกค้ามารับรถแล้วนะครับ คันนี้จะเป็นตัว Mitsubishi เครื่อง สองพันสี่ four wheel auto นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่สองล้านกับเจ็ดหมื่นเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าบินตรงมาจากอเมริกาเลยครับ เพื่อมารับรถคันนี้รักประเทศไทยมาก หัวใจก็เป็นคนไทย เขาต้องการใช้รถคันนี้เนี่ยอยู่ในประเทศไทย หลังอายุการเกษียณงานของเขา เขาเลยตัดสินใจซื้อรถบ้าน Carryboy Motorhome กับผมนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะใช้รถบ้านไม่เป็นนะครับ เรามีทีมช่างทีมวิศวกรนะครับคอยดูแลให้ท่านตลอดเวลานะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่โรงงานเราได้เลยนะครับ Carryboy ที่ลาดกระบังนะครับ มีคำถามมานะครับว่าชาวต่างชาติซื้อรถบ้านได้ไหมได้นะครับผมแต่เวลาการจดทะเบียนเนี่ยลูกค้าชาวต่างชาติต้องมี work permit นะครับที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทย เราถึงจะสามารถจดทะเบียนให้ลูกค้าได้ ลูกค้าท่านนี้นะครับเขามีภรรยาเป็นคนไทย ก็เลยต้องใช้ชื่อภรรยาในการจดทะเบียนนะครับผมซื้อรถบ้านไม่จำเป็นต้องซื้อเงินสดนะครับ เรามี leasing รองรับอยู่นะครับ เพียงดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสบายๆครับ สี่ ปี ดอกเบี้ย สามจุดห้า เท่านั้นเอง ลูกค้าที่สนใจรถบ้านนะครับ เข้ามาหาเราได้เลยครับ เดี๋ยวเซลแม็กจะพาเยี่ยมชมโรงงานเองครับผม ทุกคำถามทุกปัญหาเรามีคำตอบให้นะครับ โทรหาเซลแม็กได้เลยครับ ศูนย์สอง เจ็ดห้าสอง แปดห้าแปดห้า ศูนย์สอง สามหกศูนย์ เจ็ดห้าห้าห้า อย่าลืมโทรมานะครับ สวัสดีครับ